ยังไงครับปลาหมอคือเป็นปลาหมอที่ ราคาดี
ครับ
ครับผมขายง่ายครับผมถ้าแถบอีสานนี่จะเป็นปลาที่นิยมรับประทานมาก
เลี้ยงจักเดือนได้ขายครับ
อย่างทางอีสานนี่ก็ส่วนมากผมนี่จะเลี้ยงอยู่3 เดือน3 เดือน20 วันก็พอก็จะได้อยู่4 ตัวโล3 ตัวโลนี่มีหลุดไปบ้างแล้วครับแต่ทางอีสานจะชอบเป็นปลามีไข่
ครับ
ถ้าปลามีไข่แล้วก็จะมีเทคนิคในการทำให้ปลามีไข่สร้างไข่ได้ไว
ก็เฮ็ดให้ขายง่ายขึ้น
ก็ให้ได้ขายง่ายขึ้นครับผมได้ราคาขึ้นและน้ำหนักดีขึ้นครับ
ครับ
ครับผม
บ่อน้อยๆแบบนี้เลี้ยงได้หลายปานใดครับนี่
บ่อน้อยถ้าอย่างบ่อนี้เลี้ยงสักประมาณ 2,500 ตัวอย่างบ่อนี้ ผมจะเลี้ยงอยู่ 4,500 ตัวหรือ 4,000 ตัว
ครับ
ไอ้ 4,500 ตัวไอ้500 ตัวนี่คือ นก เผื่อนกครับเผื่อนกเผื่อตายมันก็จะเหลือประมาณ 4,000 ตัว
ครับผม
4,000 ตัวก็จะเหลืออยู่ประมาณที่ผมจับไปล่าสุด2บ่อนี้ก็บ่อละ 1,200 โล
โอ
ครั้บผม ก็จะกินเหยื่ออยู่ประมาณ 40,000 ก็จะจับอยู่ราคาประมาณ 80,000 หรือ 75,000
ครับ
ก็จะเหลือกำไรอยู่ 35,000 ถึง 40,000 นะผม
โอ้กำไรเกือบครึ่งตัวเลย
ครับผม
เอาบัดนี้ตอนขายนั่นเฮาจับไปขายกิโลละจักบาทครับ
กิโลละ 60 ถึง 70 บาทครับผม
60 ถึง 70 บาท
ครับผม
โอ้ยปลาเป็นตันจังซั่นไปขายจั่งใดครับจังเบิด
พ่อค้าแพปลาเขาจะเอาไปแจกลูกค้าอีกทีหนึ่ง
โอ
พ่อค้าแพปลาจะมาเอาวันละ500
้
โลครับผม
ครับ
ครับผม
เฮาผลิตอย่างเดียวเลย
เราผลิตอย่างเดียวครับ
<laughs>
เราผลิตอย่างเดียวก็ไม่พอครับเขาก็มีลูกค้าที่ว่า ตามทั่วๆไปเขาก็ผมมาขายเขาก็มีบ่อเลี้ยงของเขาเองด้วยครับผม
ครับอุ้ยแต่ว่าเนื้อปลาหมอนี่ยอมรับว่าเป็นเนื้อปลาที่แซ่บเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
ยิ่งตัวใหญ่นี่ยิ่งเป็นปลาที่เนื้อแซ่บ
บางคนบอกว่าปลาหมอก้างเยอะ กินตัวเล็กก้างเยอะครับถ้าตัวใหญ่ก้างก็ไม่มีก็เหมือนกันครับปลาตะเพียนกินตัวเล็กก็ก้างเยอะ
ครับ ครับผม
ทำไมตะเพียนตัวใหญ่ก้างไม่มี
ครับ
คือพอเนื้อพอเขาใหญ่ขึ้นเนื้อเขามากขึ้นมันก็กลายเป็นปลาเนื้อเยอะมันก็จะไม่ค่อยมีก้าง
<laughs> แล้วก็รสชาติมันจะมันเนาะครับเนาะความมันนี่เป็นพิเศษเอาบัดนี้ลุงบังเป็นหยังคือเลือกมาเลี้ยงปลาหมอครับในตอนแรก
ครับผม ผมถามว่าเรียกทำไมเลี้ยงปลาหมอเมื่อก่อนลูกปลาหายากเราต้องการจะเลี้ยงปลาเนื้อขายเพื่อสร้างอาชีพ
ครับ
แต่ทีนี้ลูกปลาพอมันหาไม่ได้เราก็ต้องการทำยังไงอ่ะเราหายากเมื่อก่อนนี้หายากมากเดี๋ยวนี้จะหาง่ายมากมากครับ เราก็มาพัฒนาเองสร้างเองเพราะเราไปซื้อเขามาแล้วมันไม่ได้อย่างที่เขาว่า เราก็เลยพัฒนาเองเลี้ยงเองจนมากลายมาเป็นประสบความสำเร็จเป็นปลาที่เลี้ยงโตเร็ว กินอาหารง่ายครับผม
ครับ
ครับผม
เลี้ยงสูงสุดนี่3 เดือน 20 วันนี้จับขายได้ทันที
สำหรับพี่น้องผู้ที่อยากเลี้ยงปลาหมอนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์บังอารี ภาคอีสานเฮานะครับ มีจำหน่ายแล้วที่จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ พิกัดบ้านบากไม้ตำบลกลางอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลครับ สามารถเข้ามาซื้อได้ถึงที่เลย ราคามีตั้งแต่ตัวละ1บาทถึงตัวละ5บาทใหญ่ๆพร้อมลงกระชังเลยเด้อครับ จัดจำหน่ายโดยคุณพ่อนิวนะครับ หรือว่าบ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่ สำหรับสายพันธุ์ปลาหมอบังอารีนี่ต้นตำรับมาจากหนองจอกจังหวัดกรุงเทพมหานครเด้อครับ เพาะพันธุ์โดยลุงบังอารีซึ่งมีใบรับรองการเพาะพันธุ์ปลาสื่อถึงการเพาะที่มีความชำนาญและก็ได้คุณภาพแท้แน่นอนนะครับ
หมอ
ปลาหมอบังอารีมีความพิเศษคือกินเก่งใหญ่ไวได้น้ำหนักดีและก็รสชาติดีเป็นที่ต้องการของตลาดอีกต่างหากเด้อครับพี่น้องที่อยากนำไปทดลองเลี้ยงเบิ่งรับรองบ่ผิดหวังสามารถเข้ามาซื้อถึงที่ได้เลยถ้าผู้ใดมาบ่ถูกนะครับสามารถกดลิงก์ add ไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยสอบถามข้อสงสัยอยากได้คำแนะนำหลังการเลี้ยงเฮาก็มีให้แน่นอนนะครับสนับสนุนพี่น้องเฮาผู้ที่ลงมือทำเกษตรสนใจกดลิงก์ add ไลน์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับพี่น้องครับ
ก็คือวิธีการเลี้ยงของผมจะเป็นบ่อสักประมาณ50ตารางวา
ครับ ครับผม
50ตารางวาผมจะปล่อยอยู่ประมาณ 4,000 ตัว
ความลึกเท่าไหร่ครับบ่อนี่
วิธี บ่อนี่ผมจะลึกอยู่ประมาณ2เมตรครับเมตร50ถึง2เมตรครับไม่ควรที่จะต่ำกว่าเมตร 50คือวัดระดับน้ำนะครับไม่วัดระดับบ่อ
ครับ ครับผม
บางคนไม่เข้าใจว่าวัดระดับบ่อวัดระดับบ่อไปเอาบ่อลึกเมตร50แต่ใส่น้ำเมตรเดียว ไม่ใช่นะครับคือวัดระดับน้ำเนี่ยเราลงไปน้ำแค่อก หรือแค่คางเนี่ย
ครับ
นั่นแหละครับหรือก็ให้เป็น2เมตรไปเลย
ครับผม
แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเดือนแรกช่วงเอามาเลี้ยงเดือนแรกรอบแรกที่เอาลูกปลามาลงเนี่ยผมจะแนะนำให้เลี้ยงไฮเกรดหัวอาหารไฮเกรดโปรตีน42สัก1ลูก พอเลี้ยงหมด1ลูกปุ๊บเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นอาหารโปรตีน32พอกินโปรตีน32สัก2เดือนพอ2เดือนปุ๊บพอตอนนี้อาหารแพงเราจะไปกินโปรตีนยาวเลยก็ไม่ได้เรากินสัก2เดือนพอหยุด2เดือนปุ๊บแล้วก็ลดมาเป็นอาหารโปรตีน25พอลดเป็นอาหารโปรตีน25เราก็อย่างที่ผมบอกก็คือเอาโปรตีนมาเสริมคือเอาไข่เป็ดเอากล้วยหอมกล้วยน้ำว้าสุก แล้วก็วิตามินรวมทั้งหลายเอามาใส่เพราะพวกเนี้ยมันซื้อหนหนึ่งอย่างวิตามินเนี่ย1ซองเนี่ยแล้วอาจจะใช้ได้ยันจับเลยเพราะมันใช้ไม่มากครับใช้แค่1ช้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือวิธีการสร้างโปรตีนให้มันมาก
ครับ
จากโปรตีน25แล้วก็กลายเป็นโปรตีน30ถึง35ครับผม
ครับ ครับผม
เป็นโปรตีนธรรมชาติ
โอ้
ครับผม
บ่อนี่มีความกว้าง50ตารางเมตร ความลึก1เมตรครึ่งถึง2เมตรเนาะครับเนาะ
ครับผม
ปล่อยปลาไปประมาณ4,500ตัว
ครับผม 4,500 ตัวหรือ 4,000 ตัว
ครับ
ถ้า 4,500 นี่คือ เผื่อนกครับ
โอ้
<laughs> เผื่อนกบ้างเผื่อตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ เราเลี้ยง 4,000 ตัวนั่นในเดือนแรกใส่หัวอาหารเป็นไฮเกรดโปรตีนสูง
หนึ่งลูกครับผม
ครับ พวกอาหารโปรตีนสูงนี่มันจะแพง
แล้ว ครับผมมันจะแพงมันจะเป็นลูกถ้าเป็นไฮเกรดกบ ของ CP นี่ก็อยู่ที่ 1,200 บ้านผมนี่ตอนนี้ 1,270เรากินลูกเดียวพอครับ
ครับ ปลา4,000ตัวให้หัวอาหารโปรตีนสูง
ลูกเดียวครับ
กระสอบเดียวพอ
ครับกระสอบเดียวก็กินอยู่ประมาณนัก5 วันถึง7 วันละหนึ่งลูกก็กิน1 อาทิตย์ละ
บ่ครับ
ครับผมเพราะว่าลูกหนึ่งมี20 โลเพราะปลาเราปล่อยมากๆปล่อยแรกๆเนี่ยปลา
ครับ
4,000 เนี่ยมันกินประมาณอยู่ประมาณสักถ้าตีว่าเช้าถุงเย็นถุงว่าถุง มันมี10 ถุง ถุงละ2 โล
ครับ
ก็5 วันละ เพราะนั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นอาหารกระสอบยกอาหารกระสอบมาเป็นโปรตีน32
หลังจากเบิดอาหารให้เกรดก็เปลี่ยนมาเป็นโปรตีน
ก็มาเป็นโปรตีน 32 ครับผม
32% ราคาก็ถูกลงมาอีก
ราคาก็จะต่ำลงมาเหลือประมาณ32นี่จะอยู่ที่600 500 ฝาถึง 600ครับแล้วก็กินแค่นั้นก็ลดลงมาครึ่งละพอเรากินตรงนั้นไปสักเดือนครึ่ง
ครับ
เรารู้ว่าทุนเราพอไม่พอถ้าทุนเราพอดัน2 เดือน
ครับ
ถ้าเราทุนไม่ถึงเราสักเดือนครึ่งเดือนครึ่งเราเปลี่ยนมาใช้โปรตีน25มันก็จะลดลงมาเหลือ400 กว่าบาท
ครับ
400 กว่าบาทเหลือ400แล้วเราก็เอาโปรตีนจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยเอาเข้ามาเสริม จากไข่จากกล้วยน้ำว้า จากเขาเรียกเบสโปรตีนน้ำนึ่งปลาเอามาเป็นโปรตีนเพราะน้ำนึ่งปลานี่คือโปรตีน 100% มันเป็นโปรตีนแล้วก็สร้างความหอมของอาหารให้ปลากินอาหารมากขึ้น
ครับ
ปลาก็จะโตเร็วมากขึ้น อันนี้จะเป็นที่เขาเรียกที่ชาวบ้านเขาเรียกกันทั่วไปก็คือบังอาลีครับผมสายพันธุ์บังอาลีแต่จริงๆไม่ใช่สายพันธุ์ปลาหมอนะครับ
สายพันธุ์บาง ครับ
เป็นคนผู้สร้างสายพันธุ์ขึ้นมาครับผม
โอ้โห
ก็คือจะเรียกกันจริงๆก็คือเป็นลูกผสมครับผม
ครับ
เป็นปลาหมอลูกผสมครับผม
เป็นปลาหมอลูกผสมโครงสร้างใหญ่แห้ง
ครับ ครับผมโครงสร้างใหญ่โตไวครับผม
ครับเอาเดี๋ยวผมขอถามนะครับว่าเป็นหยังคือเลือกมาเลี้ยงปลาหมอครับตอนแรก
ครับผม ตอนแรกเลี้ยงปลาช่อนก่อนครับเริ่มแรกเลยยังไม่ได้เลี้ยงปลาหมอเลี้ยงปลาช่อน ก็ดูจากในคลิปทั่วไปนะครับเลี้ยงปลาช่อนเขาไปตักลูกคอกตามท้องนามาอนุบาลมาขุน เพื่อจะให้มันโตแล้วเอามาเลี้ยงเป็นปลาเนื้อ เราเห็นเขาทำเราก็เลยไปลองบ้างครับออกช้อนตามท้องไร่ท้องนาออกมามาเลี้ยง ปรากฏว่าลูกปลาที่เรามาเลี้ยงเนี่ยมันไม่ยอมกินอาหารเม็ดมันตายหมดครับ เราก็ค้นหาวิธีทำยังไงจะให้มันอยู่รอดแล้วก็ไปช้อนมาอีกก็มาทดลองทำอาหารปั้นก้อนแล้วปล่อยลอยน้ำ ก็รอดมา 50% พอรอด 50% กินอาหารเม็ดเก่งเราก็มาลงบ่อดินเลี้ยง ปรากฏว่า มันโตครับแต่โตได้ไม่ที่ควรครับ เราจะทำไซส์ครึ่งโลเนี่ยแต่ปลาช่อนเนี่ยจะมีจุดเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คืออาหารโปรตีนไม่สูงไม่ถึงเนี่ยโปรตีนไม่สูงพอเนี่ย มันจะไม่ค่อยโตครับ
ครับ
ครับแล้วไม่มีตัวแก้ครับหรือไม่งั้นก็ต้องไปกินของสด พวกเศษปลาตามทะเลอะไรเงี้ยครับผ
ครับ
ม
แต่ก่อนเลี้ยงปลาช่อนมาก่อน
เลี้ยงปลาช่อนมาก่อนครับไม่ประสบความสำเร็จก็เลยจึงมาหันมาเลี้ยงปลาหมอต่อครับ
ครับ โอ้หันมาเลี้ยงปลาหมอแล้ว
ครับผม
ปัจจุบันนี้เลี้ยงปลาหมอมาได้จักปีแล้วครับ
อ๋อจะ10 ปีแล้วครับผม
10 ปีแล้วบ่ครับ
ครับผม
เอาเราเลี้ยงปลาหมอนี่โดนปานใดเราเริ่มได้เอาจับมาขายครับผม
เรื่องปลาหมอก็คือจากหาซื้อนี่ครับเมื่อก่อนนี้หาซื้อยากมากเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ลูกปลาหมอเนี่ยไปตามประมงก็ต้องไปจองครับแล้วก็ไม่ค่อยมีผมไปจองแล้วก็พอดีเขามีหลุดจองอยู่ 2,000 ตัวผมได้มาเลี้ยง 2,000 ตัวผมเห็นว่ามันโตดี เลี้ยงดีก็ใหญ่ดีผมก็เลยพัฒนามาเรื่อยก็เลยอยากจะผสมพันธุ์เองละทีนี้ ก็เลยเสาะหาถามเพื่อนๆว่าที่ไหนมีปลาหมอตัวใหญ่ๆเพื่อนก็แนะนำมาว่าให้ไปที่ประมงโยธกาหรือเขาเรียกว่าศูนย์หัตถกรรมทหารเรือ
ครับ
ผมก็ไปที่นั่นก็ไปคุกคีอยู่กับที่ทหารเรือก็คือไปได้พ่อแม่ที่มันเป็นลูกเวียดนามมา ก็เอามาพัฒนาก็เลยเริ่มมาหัดเริ่มเรียนรู้เริ่มเรียนผสมพันธุ์ไปที่ประมง หนองเสือไปประมงทหารเรือก็ไปศึกษาเอาความดีแต่ละที่เอามาพัฒนาเป็นของเราครับผม
ครับ
ครับผม ตัวนี้ก็ได้ อย่างถ้าเราผสมพันธุ์นี่ปั๊บ ตัวเมียเนี่ยเราจะผสมเนี่ยเราต้องชั่งน้ำหนัก
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็จะชั่งน้ำหนักตัวเมียก่อน ตัวเมียตัวนี้อยู่ที่9ขีด9ขีดเราก็จะผสมฮอร์โมน พร้อมเราก็จะฉีดเข้า
ครับผม
ปลาหมอเนี่ยเขาจะมีช่องว่างระหว่างคีบหลังเขาจะมีเป็นโพรงเห็นไหมครับ
ครับ ครับผม
ถ้าเป็นโพรงอยู่ข้างคีบหลังเนี่ยเราก็ ฉีดเข้าไปข้างคีบหลังเนี่ยปึ๊บเข้าไปแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ฉีดยาเข้าไป น้ำหนัก9ขีดแล้วก็จะฉีด 0.9 ใช่ไหมครับฉีด
ครับ
0.9 ปึ๊บเนี่ยฉีดเข้าไปปึ๊บแล้วเราก็เก็บไปก่อนแล้วเราก็มาฉีดตัวผู้ตัวเมีย1ตัวต่อตัวผู้2ตัว อย่างตัวผู้เราไม่ต้องชั่งครับ ตัวเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะใช้ 0.05 นี่จะเหลือตัวผู้พอดี1ตัว
ศูนย์ ครับ
ตัวผู้ก็แทงเข้าไป ปึ๊บเข้าไปปึ๊บตัวผู้ก็จะฉีดแค่นิดเดียวเอง ปึ๊บนี่คือตัวผู้ ฉีดเสร็จแล้วตัวผู้2ตัวตัวเมีย1ตัว ใช่ไหมครับ ปึ๊บตัวผู้อีกตัวก็โอเคก็เป็นการเสร็จสิ้น หลังจากเราฉีดเสร็จแล้วปั๊บ ใช่ไหมครับหลังจากเราฉีดเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปให้เขาไข่ ก็จะ อย่างในบ่อนี้เราเตรียมน้ำไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่เราจะใช้กรงหรือเราจะปล่อยเข้าไปในนี้เลยก็ได้ครับปล่อยในบ่อนี้เลยถ้าปล่อยในบ่อเนี่ยมันจะยุ่งกับการที่เราจะเก็บไข่พอเช้ามาเราต้องมานั่งไล่ช้อนพ่อแม่ออกเราก็ใช้วิธี
ครับ เอาใส่กรงก่อน
ใช้วิธีเพาะ
เวลาจับพ่อแม่ออกมันจะได้ยกออกเลย
เวลาจับพ่อแม่ออกเราก็ยกกรงเลย
ได้ง่ายๆเด้อครับเด้อ
เราก็เอากรงเพาะลง มีกรงเพาะเราก็ใส่กรงเพาะไป ตึม
อันนี้เป็นปลาหมอ
ใช่แล้วเราก็
พันธุ์บังอารี
เอาพ่อแม่ที่เตรียมไว้
ครับ
เอาพ่อแม่ที่เตรียมไว้ พ่อแม่ที่เตรียมนี้ใส่ลงไป
ครับ
ครับตัวเมีย1ตัวต่อตัวผู้2ตัว
ครับผม
ครับผม ใส่ลงไป เราใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องผูกด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเขาคึกหรือเขาผสมพันธุ์กันมันจะโดด
โอ้
เราก็ต้องปิด ให้สนิท พอปิดไว้เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเช้ามา นี่บ่ายสองแล้วฉีดบ่ายสองเดี๋ยวเช้าไข่เขาจะลอยอยู่ข้างนอกหมดเลยปลาหมอเป็นไข่ลอย เราก็จะสวิง ช้อนไข่ ไปใส่กระมังใส่ออกซิเจนฟักอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้น2วันลูกปลาแข็งแรงดีเราก็จะปล่อยลูกปลามาอนุบาลในบ่อ
ครับ
ก็เป็นการเสร็จสิ้นทีนี้ก็อยู่ในกระบวนการอนุบาลให้กินอาหาร
จักมื้อครับได้เริ่มขายตัวจับมาขาย
หลังจากนี้28วัน หลังจากวันฉีดได้ 28วันครับผม
28 วัน ตัวละจักบาทครับ
มี บาท50 2 บาท 3 บาทครับผม
ครับ
ครับผม
อยู่นี่เป็นต้นตำรับสายพันธุ์ปลาหมอบังอารี
ใช่ครับผม ครับสายพันธุ์ปลาหมอยักษ์ครับผม
ครับพิกัดอยู่ไสก็ครับนี่ครับ
อยู่คลอง13หนองจอก เป็นเขตรอยต่อปทุม
ครับผม
ครับผม
มีพันธุ์ป่าทั้งปี
มีพันธุ์ปลาทั้งปีครับผม
ครับผม โอเคครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่นะ ครับ เดี๋ยวเฮาสิชม เดี๋ยวสิให้บางจับโชว์จักตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆ โอ้
โอ้ยใหญ่แห่ง
ใหญ่ยักษ์ครับใหญ่ยักษ์โอ้โห
นี่ไงมาแล้ว
โอ้โห
ก่อนเลยเอาก่อนเลย
ได้แล้วได้แล้วปลาคอเดี๋ยวเอ๊บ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 โอ้โห
แจ๋วจริงๆ
ได้แล้วครับ เลี้ยงปลาหมอได้สิได้กินปลาคอพร้อม
ได้แล้ว
อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เฮาสิจับไปผสมพันธุ์ในมื้อนี้เด้อครับเด้อ
ใหญ่ครับ
ปลาหมอสายพันธุ์บังอารี
ตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเลย
มันใส่น้ำ
บ่ใส่ถุงมือบ่ได้ครับมันสิปักโอ้
โอ้
บังครับ
โห
ใส่เป็นท้องอ่ะ